สวัสดีครับ วันนี้มาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งตุลาห้าแปดนะครับ โจทย์บอกว่าในการจัดนักเรียนชายสี่คนและนักเรียนหญิงสี่คน มายืนเรียงเป็นแถวตรงเพียงหนึ่งแถว ความน่าจะเป็นที่ไม่มีนักเรียนชายสองคนใดเลยยืนติดกัน หรือไม่มีนักเรียนหญิงสองคนใดเลยยืนติดกัน มีค่าตรงกับข้อใดต่อไปนี้ ข้อนี้ถามหาความน่าจะเป็นนะครับ แล้วก็ความน่าจะเป็นที่ไม่มีชายสองคนติดกัน หรือไม่มีหญิงสองคนติดกัน มันมีคำว่าหรืออยู่ งั้นแปลว่ามันก็คือไม่มีชายติดกัน เวลาคำว่าหรือก็คือคิดถึงยูเนียนใช่ไหมครับ หรือไม่มีนักเรียนหญิงติดกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาคิดเนี่ยเราก็จะคิดว่าไม่มีชายติด เวลาคำว่าหรือก็คือคิดเป็นยูเนียน สูตรยูเนียน A ยูเนียน B ก็คือเท่ากับ A บวก B แล้วก็เดี๋ยวลบออกด้วย ด้วย A sec B ก็คือไม่มีชายติดกัน และไม่มีหญิงติดกันนะครับ ในที่นี้พี่แบงก์ก็จะคิดแบบนี้ออกมา นี่คืออีเวนท์ที่เราอยากได้ ไม่มีชายติดกัน แปลว่าต้องเอานักเรียนผู้หญิงมาวางก่อนสี่คนถูกไหมครับ พอเอาหญิงสี่คนวางมันก็ได้สี่แฟกแล้วล่ะ หลังจากนั้นเอาชายที่เหลือเข้าไปแทรกนะครับ แปลว่าตอนนี้เนี่ยชายเรามีสี่คนเอาเข้าไปแทรก พี่แบงค์ใช้ขีดแล้วกัน ชายคนแรกก็ได้ห้าที่ สี่ที่ สามที่ สองที่ตามลำดับ และในขณะเดียวกันถ้าหากบอกว่าไม่มีหญิงติดกัน มันก็คงคิดเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาชายวาง ชาย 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 ก็ได้สี่แฟก แล้วเดี๋ยวค่อยเอาหญิงเข้ามาแทรกนะครับ ซึ่งมันก็คือสี่ขีดเหมือนกันก็คือห้า สี่ สาม สอง นะครับ ทีนี้คำว่าไม่มีชายติดกันและไม่มีหญิงติดกัน นั่นหมายความว่าอะไรครับ ตอนนี้เรามีคนเท่ากันด้วยนะ มีคนชายสี่หญิงสี่ การที่มันจะไม่ติดกันเนี่ย แปลว่ามันต้องสับหว่างหนึ่งต่อหนึ่งพอดีเลยไหม ความหมายของมันก็คือชายต่อหญิงคือหนึ่งต่อหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็เลยใช้หลักการของว่าเท่าชาย ชาย ชาย หรือหญิง เอ่อ แล้วก็หญิง หญิง หญิง วางเข้ามาอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราบอกได้ว่าจริงๆอาจจะเป็นหญิงข้างหน้า แล้วเดี๋ยวค่อยชายตามมา มันมีสองเหตุการณ์ถูกไหมครับ มีหญิงขึ้นหน้าหรือไม่ก็หญิงตามหลัง เป็นชายหญิงหรือหญิงชายอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกก่อนเลยว่าจริงๆตรงนี้มันก็คือจะต้องมีสองแฟกหมายถึง ตรงนี้พี่แบงค์ใช้เป็นสอง สี่ หนึ่งดีกว่า ความหมายก็คือจะเลือกเหตุการณ์ว่าจะเป็นชายแล้วหญิง หรือจะเป็นหญิงแล้วชายนะครับ จะเป็นแบบไหน ถัดมาในชายกันเองเนี่ยมันก็สามารถสลับที่กันเองได้ก็คือสี่แฟก และเช่นเดียวกันในหญิงกันเองมันก็สลับที่กันเองก็คือสี่แฟก ในที่นี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ออกมาตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์ก็บอกว่าสังเกตว่ามันมีสี่แฟกทุกๆอันเลยอะ พี่แบงค์สามารถดึงสี่แฟกตัวร่วมออกก่อนเลยได้ไหม แล้วจริงๆตรงนี้ มันเป็นห้า สี่ สาม สองเนี่ยไอ้สี่ สาม สองเนี่ยจริงๆมันก็คือสี่แฟกอีกครั้งหนึ่งไหม ถ้าพูดถึงแล้วสี่ สาม สอง งั้นพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้ก็คือสี่ สาม สองตัวนี้ก็มีสี่ สาม สองแล้วสี่แฟกก็คือสี่ สาม สองอีกตัวหนึ่ง นั่นหมายความว่าพี่แบงค์ก็ดึงสี่ สาม สองออกมาข้างนอกได้ด้วย แปลว่าก้อนแรกเหลือเฉพาะห้า บวกตัวนี้ก็คือห้า ลบด้วยสอง ซี หนึ่งก็คือสอง ถูกไหมครับ แล้วแล้วตอนนี้ตัวนี้ที่เรามีเนี่ยมันคือ เอ็น อี ถ้าอยากจะหาความน่าจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหารด้วย เอ็น เอส ซึ่ง เอ็น เอส ของมันเนี่ยแบงค์บอกได้เลยว่าจริงๆมีนักเรียนแปดคนถูกไหมครับมีชายหญิงสี่คนกับสี่คนแปลว่ามีนักเรียนอยู่แปดคน เราก็บอกว่างั้นก็หารด้วยแปดคนสลับที่กันก็คือแปดแฟก งั้นตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์ก็ใช้การตัดเลขธรรมดาละก็จะได้ความน่าจะเป็นออกมาสี่แฟกตัดกับแปดแฟกก็เหลือแปด เจ็ด หก ห้าถูกไหมครับ แล้วห้าบวกห้าลบสองมันก็คือแปดนั่นแหละ งั้นก้อนนี้ก็ตัดกับแปดตัวนี้ไป แล้วแล้ว ตัวที่เหลืออยู่สามคูณสองมันได้หกพี่แบงค์ก็เอาหกตัดไปทิ้ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตัวที่เหลืออยู่ก็คือเหลือเลขสี่ตัวนี้ แล้วก็เหลือเจ็ดกับห้า สองตัวนี้เจ็ดคูณห้าก็ได้สามสิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่แบงค์ตอบว่าความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้คือสี่ส่วนสามสิบห้า หลักการของเราเราใช้คำว่าหรือ ก็ไม่มีชายติดไม่มีหญิงติดแล้วก็ลบออกด้วยไม่มีชายติดและไม่มีหญิงติด ตรงการคิดไม่มีชายติดกันก็คิดง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการวางของไม่ติดกันเอาของธรรมดาวางก่อนแล้วค่อยเอาผู้ชายเข้าไปแทรก แต่เวลาคิดว่าชายไม่ติดกันแล้วก็หญิงไม่ติดกันเนี่ยต้องคิดให้ละเอียดหน่อยนะครับมันจะกลายเป็นคำว่าชายกับหญิงต้องสลับกันหนึ่งต่อหนึ่งทันทีเพราะว่ามีอย่างละสี่คน นะครับ ตอบข้อสามนะครับ